เราจะเห็นปู่ไหมต้องถ่ายตรงนี้
ไม่ดิก็ถ่าย ถ่ายยกมาดิยกมาดิ
ไม่จะ ยกเออใช่ครับลืมไป รัฐบาลไทย สามตัว ไม่ลงลง เห็นปู่ไหม ฮะต้องต้องพันต้องยืนเบี่ยงมาทางนี้หน่อย โหมาถึงศูนย์เลย ศูนย์แยะ
มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ นี่ศูนย์นะ เอ้าตัวเดิมว่ะ ศูนย์ห้า
ซื้อลอตเตอรี่รอบที่แล้วยังไม่ถูกยังไม่ตรวจเลย
เอ่อสวัสดีครับวันนี้ อี พี นี้เราจะมาขอเลขปู่ที่วัดดอนใหญ่นะครับ วัดดอนใหญ่ ลำลูกกาคลองเก้าปทุมธานี ใช่ไหมถูกต้องป่ะ ปทุมธานีนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเข้าไปไหว้พระที่โบสถ์ก่อนนะครับวัดนี้มันมีโบสถ์เงินนะสวยมากเลยนะ เดี๋ยว เดินเข้าไปข้างใน ไหว้พระกันก่อน มีโบสถ์เงินนะสวยมากวัดนี้วัดดอนใหญ่ แล้วก็มีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่นะ เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรเดี๋ยวเราไปโบสถ์กันก่อนไหว้พระก่อนมาขอเลขปู่กัน เราเข้าไปข้างในครับ ครับ รถรถ อันเดียวพอไหม นะเขาบอกตู้รับบริจาคผ้าห่มผ้าไตรใบสี หลวงพ่อหลวงพ่อใจดี
ไม่
ฮะ
เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มาวางใหม่
ใช่
เราแค่ไปวาง
ไหว้เฉยได้เนาะไหว้เฉยปะ ใช่ครับ จ้าจ้าไปครับ
แก้วน้ำวางไว้ด้านหน้านะคะ ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ข้างในเป็น
อันนี้หลวงพ่อกลวย โอ้ทำเป็นสตาร์หมดเลย หลวงพ่อมั่นคง อันนี้ ก็เงินเปล่าวะ พ่อแหวนหลวงพ่อแหวน หลวงพ่อ หลวงปู่โต หลวงปู่ทวด สตาร์พระเกจิชื่อดังหมดเลย ต้นเงินต้นทอง พระถือหน่อยดิเอาเงินติดหน่อย มีรูปสตาร์พระเกจิทุกหลายองค์เลยอะ โบสถ์
สะปะริวารานิ
เราไปไหว้ไข่กัน
ภิกขุสังฆัสสะ
นะครับ
โอโณชะยามะ
นำหน่อยนำ ไหว้ไข่ นี่เราบูชานี่ด้วยอันเนี้ยเครื่องไหว้ไข่
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
เนี่ย
สังฆทานานิ
เอาอันนี้อย่างเดียวพอแล้ว
สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ
บูชากี่อันนะต้องสองอันเนาะ
อัมหากัง
แล้วแต่ศรัทธา
ทีฆรัตตัง หิตายะ
พร้อมกัน
สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า
ขอเลขไข่กัน
ขอน้อมถวาย
อันนี้
ชุดสังฆทาน
แล้วแต่ศรัทธานะครับ
มีพระพุทธรูปประจำวันเกิด
ขอบคุณมากครับ
ผ้าไตรจีวร
เดี๋ยวจุดธูปก่อนใช่ไหมจุดธูปตรงนี้ก่อน
ยารักษาโรค ดอกไม้ธูปเทียน
จุดธูปก่อน
น้ำดื่ม และเครื่องอุปโภคและบริโภคทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ชุดสังฆทาน
ไหว้ไข่กันครับไหว้ไข่ขอเลขก่อน
พร้อมของที่เป็นบริวาร
เดี๋ยวค่อยไปไหว้ปู่
ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้า แก่ครอบครัวข้าพเจ้า แก่ญาติของข้าพเจ้า สุสุภาชนากาเมชาวีสุขังโต
เดี๋ยวให้พัดเสี่ยงเซียมซีก่อนนะ เดี๋ยวเขาจับก่อนเขาจับปิงปองไข่ไข่
อาจิตาเทนะสัพพิตังมานุ ความเลยนะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานลานบุญแห่งนี้จะโปรดส่งผลดลบันดาลขอให้เด็กๆพบแต่ความสุขความเจริญ
เดี๋ยวเสี่ยงเซียมซีก่อนครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับวัด ดอนใหญ่ครับ
คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สำเร็จมุ่งมั่นปรารถนาสำเร็จทุกประการสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงหายไปสิ้นไปจากร่างกายของเธอนะ สาธุนะ
อะไร ฮะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด โอเคครับผม
สับ
ใช่ใช่ จับปิงปองไอ้ไข่ฮะเดี๋ยวผมจะจับปิงปองไอ้ไข่ ใส่แค่มือพอมั้ง อันนี้เห็นเห็นหน้าปะเนี่ย หน้าใหญ่อยู่ตรงเนี้ย เอาแค่ปิงลงมือนะ แค่มือนะเดี๋ยวขออธิษฐานก่อน โอ้โหหนักหนักหนัก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเลิกถูกรัฐบาลไทยสามตัวตรงหกตัวตรงแล้วลูกกดให้ด้วยเถอะ รวยรวยรวยเฮงเฮงไข่สินค้าที่ สาม สามสาม
ลงว่านะโมสามจบ
มันมีใช่ไหมสามอันเนี้ยมันมีเลขสามอยู่อะ
ค่ะ
โอเค เก้า บอกเก้า
เหมือนว่าตานะอิมานิมะยังภันเต
เก้านะ สามเก้าแล้ว
สังฆทานานิ สาปริวารานิ
อ้าวสามเหมือนเดิม
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
สามเก้าสาม โอเคครับ
สาธุโนภันเต
อันนี้ปิงปองไอ้ไข่ครับเดี๋ยวไปจับปิงปองปู่
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
สาธุ อันนี้ห้าสิบ อันนี้ร้อยหนึ่ง
อืม
มีน้ำน้ำแดงถวายปู่สิบบาท ชุดร้อยนึงเหรอ
อืม
ฮะ พระชุดเล็กพอมั้ง แล้วก็เอาชุดใหญ่ร้อยหนึ่ง มันมีต้องซื้อเอาน้ำด้วยน้ำแดงอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีอ๋อไม่มีน้ำแดงอยู่แล้ว แล้วแต่พัดอ่ะ นี่ห้าสิบ เราต้องเราต้องแยกกันคนละชุด ไม่มีน้ำแดงอยู่แล้วเอาแล้วแต่พัดอ่ะ ชุดร้อยร้อยนะ ผ้าแดงมีให้ครบ ผ้าแดงทูบแดง ด้วยดอกไม้แดง เอาไง ใส่ใส่นี่เหรอ ใส่นี่เลยเหรอ ไปรอเขียนตรงนู้นดีกว่าพัด นู่นนู่นไปรอตรงนู้นอ่ะเขาจะเขียนเสร็จแล้วมั้ง นี่เนี่ย เอาเจ๊เขียนกันเลย ถูกผ้าแดงมากี่ที่แล้วครับ หลายที่แล้ว นี่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดดอนใหญ่ครับ เดี๋ยวเราไหว้กันก่อนนะครับ ไหว้ปู่เสร็จแล้วจะมาจับปิงปองขอเลข ธูปรัฐบาลไทยกัน สาธุ อันนี้จุดเป็นปักตรงนี้มั้งปักตรงเนี้ย
ต้องแลกแล้วล่ะ มีแลกปะ
ไม่มีเหรอ มีแล้วเนี่ย เอาไปก่อน
ต้องไปแลก
เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องแรกไม่ต้องแรก เราจะเห็นปูไหมเนี่ยต้องถ่ายตรงนี้
ไม่ดิก็ถ่าย ถ่ายยกมาดิยกมาดิ
ไม่จะก็ ยกเออใช่ครับลืมไป เดี๋ยวรัฐบาลไทยสามตัวหกตัว ไม่ลงเพลง เห็นปู่ไหมเนี่ย ฮะต้องต้องพัดต้องยืนเบี่ยงมาทางนี้หน่อย โหมาถึงศูนย์เลย สุริยะ
มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ นี่ศูนย์นะ เอ้าตัวเดิมว่ะ ศูนย์ห้า
ซื้อลอตเตอรี่รอบที่แล้วยังไม่ถูกยังไม่ตรวจเลย
ศูนย์ห้าหก ตัวเดิม รอประมาณห้าที เลข เจ็ด ไม่ใช่เจ็ดแล้วครับสี่ครับผมสี่ ตอนแรกนึกว่าเจ็ด น่าจะเป็นสี่นะ
เดี๋ยวดูก่อนจะมีเลขออกเอาแต่สองตัวน่าจะมี
ไม่เอาสามตัวสี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งบ้านเลขที่
ปู่ให้แค่สองตัววันนี้ สี่หนึ่ง สี่เจ็ดก็ได้นะ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ที่ซื้ออะไรมันไม่ได้เติมเงิน
อืมอืมอืม
น่าจะชัดเจนนะสองตัว
ตัวเลขอ่ะ อืมจ้ะ
เติมศูนย์ไปด้วยดีกว่า เลขร้านพอดีเลยหนึ่งศูนย์สี่
อืมอืมอืมซื้อไปติดไว้ป่ะ ติดไว้ แล้วไม่รับด้วยนะบางเจ้าไม่รับนะสามตัวเนี่ยหนึ่งแปดหก
สามตัวเลยนะ
สี่ห้าหนึ่ง
โอเคครับผม
สี่ห้า ต้องดู
ก็สรุปว่า
มันมีเยอะเลยให้เลือก
ได้สองตัวนะ
เราเรื่องไม่ถูก
ปู่ให้สองตัวงวดนี้
ไม่เห็นหรอก
ก็ตัวที่สามตัวเติมกันเองนะครับ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงมาเนี่ย
ใช่ใช่มันจะลงท้ายด้วยสี่ห้าหนึ่งหมดเลยแต่ถ้าดูตัวหน้า
สี่หนึ่ง สี่เจ็ดก็ได้
อืม
มันสี่ห้าหนึ่งหมดเลย
เออเออเออ
โอเค จบที่
อ๋อได้เลขก็เหรอ
อี พี นี้แค่นี้นะครับ
ไม่ใช่ค่ะชอบเลข
ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนรถเรา
แล้วก็ฝากช่องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ถ้ามันยังมีให้เลือกอยู่เพราะว่ามันต้องมีที่สาม พวกนี้ก็หมดแล้วมั้ง